สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลแบบ ลุงลุง เกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ห้ามพลาดนะครับเป็นซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ นะครับในสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะ เชลซีนะก็ต้องมองว่าเชลซีเนี่ยฟอร์มดูดี กว่าแมนยูในตอนนี้นะครับอ๋อไปดู ข่าวข่าวดีกว่าครับอ่ะไปเริ่มที่ความพร้อมของ เจ้าบ้านก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้นักเตะบาดเจ็บเพียบเลยนะครับ เลนี่โยโรนะฮะไทเรลลามาเซียแฮร์รี่แม็กไกวร์คอปปี้ไมนูนะแอนโทนีลูกชอแล้วก็เมสันเมาส์นะครับตอนนี้เจ็บทั้งหมดเลยนะครับในขณะที่ทีมเยือนครับ มีโอมาริ เคลลี่มานนะครับก็ ยังมีอาการบาดเจ็บส่วนจาดอนซันโชอาจจะนะไม่อาจสินะฮะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้เพราะว่าเจอกับ ทีมเก่านะครับทีมเดิมนะฮะซึ่งเชลซียืมตัวมาจาก อ่าแมนยูก็อาจจะไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้นะครับ โอเคไปดู head to head ดีกว่า ห้านัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับว่า แมนยูเนี่ยดูดีกว่านิดหน่อยชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้เชลซีเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ ห้านัดหลังสุดผ่านไปเรียบร้อยนะครับไปดูผลงานล่าสุดของ อ่า แมนยูนะครับก็แมนยูเนี่ยก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ห้าประตูต่อสองในขณะที่ เชลซีครับบุกไปพ่ายนิวคาสเซิลในบอลลีกครับที่ผ่านมานะครับนี่คือ head to head ห้านัดหลังสุดนะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดรวมถึงนะครับ สิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ เราไปเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนนะกันนะเจ้าบ้าน Manchester United ครับผู้รักษาประตูครับอังเดโอนาน่าครับขวา มาลัสวีครับซ้ายดาโลนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กใช้เดลิกเล่นคู่กับมาร์ติเนส ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับคาเซมิโร่จะเล่นร่วมกับอูกาเต้ตัวรุกครับใช้การาโชบูโน่แฟร์นันแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดหน้าเป้าก็เป็นหน้าที่ของรัตมุสฮอยลุนนะครับเชลซีครับ จานเซสนะครับจะเป็นผู้รักษาประตู ขวาเป็นเจมครับซ้ายเป็นกัตโต้ อ่าคู่เซนเตอร์แบ็กครับโฟฟาน่าเล่นคู่กับโควิล มิดฟิลด์ตัวกลางครับกาเซโดจะเล่นกับลาเวียนะครับตัวรุกครับใช้ อ่ามาดูเอเก้นะครับพาวเมอร์เนโต้ส่วนหน้าเป้าจะเป็นหน้าที่ของนิโคลัสแจ็กสันนะครับนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นของทั้งสองทีมอ่ะไปดูผลที่คาดดีกว่าเนาะ คู่นี้นะครับเป็นทีมใหญ่แล้วก็ แมนยูเนี่ยเปลี่ยนโค้ชไปจาก เอริกเทนฮากนะครับก็ให้ รุดฟานนิสเตลรอยนะครับกลับ มาช่วยแมนยูนะครับก็คุมทีมขัดตาทัพเกมแรกของรุดฟานนิสเตลรอยก็เล่นได้อย่างมีชีวิตชีวานะครับก็ ผมเชื่อว่าแมนยูเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย จะ เชือดเชลซีได้นะผมมองว่า แมนยูจะ เอาชนะเชลซีได้ สองประตูต่อหนึ่งคืนวันอาทิตย์นี้ครับห้าทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็พบกันได้ครับ แมนยูเชลซีวันนี้ลาไปก่อนครับ